เฮ้ยแล้วนี่ใครอ่ะ
เจลลี่เจนอาร์ไอ้นี่ไม่ใช่เอาหวัง ไม่ใช่เฮ้ยเองมีอะไรจะพูดปะวะเองตั้งชื่อขนาดเนี้ยเองอยากจะบอกอะไรกิจงายปะเองพูดมาดิ
คือผมรักพี่กิตนะครับ
อ้าว ผมมีเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเล่นตำแหน่งอะไรครับน้อง
เล่นตำแหน่งอายาอยากขึ้นหัว
เฮ้ยขึ้นหัวด้วยทำไมต้องเว้นวรรคด้วยอ่ะ
น้องเจนจะเล่นอาญาเหรอครับ
เล่นได้ไหมคะถ้าเล่นได้ก็เล่นค่ะ
เล่นได้ครับเดี๋ยวพี่เป็นควายน้องเจนเลย
อ้าวเดี๋ยวกิจจะเป็นควายเกมนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้แหละพี่โอ้พี่นนท์รีบหยิบแอสเซนก้าทำไมวะพี่
ตำแหน่งเรายังไงดีวะ
ยังไงวะเอก มีกี่คนเหรอ พี่ผมว่าพี่ต้อง Elandorr ว่ะดักใจครับ Elandorr พี่ต้องการป่า carry
เดี๋ยวนะกูพูดจริงๆเลยนะมึงหยิบกันมา5ตัวกูเล่นเป็นอยู่แบบตัวเดียวเนี่ย
เอางี้เอาจีน่าไป carry เอาโซโล่ไป off เอาอาญาไป sup
กูว่า
เอาแอสเซนก้าไปกลาง
ไม่คือตอนเนี้ยกูไม่เคยเล่นโตโร่อะไรขนาดนั้นคืออยู่ดีๆกิจพาเจนมา แล้วก็คือรู้ว่าพี่อาจจะเป็นคู่แข่งหรือเปล่าก็เลยถามให้พี่เป็นโตโร่ควายเป็นควายไปเฉยอะ
ไปพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ก่อน
หนูเล่นอาญาหนูไม่เดินเลยนะเพราะหนูจะขึ้นอย่างเดียว
โอเคครับ
หนูเอา skill สองนำด้วย
ได้อยู่บนหัวพี่นั่นแหละอยู่ตลอดไปชนได้หน่อยพี่ข้างล่างผมมาละ
อัพอะไรนำ
เอาเลยพี่ ฟิกเกอร์แล้วพี่ชนหน่อยฟิกชนหน่อยพี่ พี่วี ฟิกชนดิพี่โอเคสวยออกมาพี่วีออกมาเร็ว พี่วีออกมาเร็ว ไปมาเร็ว
มามีแบ่ง เอ้ยไม่ตายอุ้ยโคตรตึกอะตัว
พอแล้วเดี๋ยวผมคาย
ไม่แตกไม่แตกการไม่แตกพี่
แตกแน่นอน
พี่วีรีบมาตีป้อมดิพี่เร็ว สวยสวยตัวใส่เลย ชิวชิว
เฮ้ย
สวยครับพี่เจน
โยกอ่ะ โซโล่มันเก่งกันนะเนี่ย
โอ้โหสวยนะน้องจีนแล้วน้องเอกอะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชนพี่ชนฟอเรน เดี๋ยวพี่หนึ่งชนโอเคสวยครับผมอันติเลยพี่
เมียเตะเพิ่งมา
สื่อสารกับเพื่อนหา
พี่กินไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
รับอยู่
ไม่นะ
เอาไว้ก่อนเลย
สองน้ำปะ
เอาแวนพี่แวนก่อน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ฟิกละฟิกละฟิกละ
อ๋อไม่ต้องรอทุบ
ฉันไม่ให้แกพาล็อก
ดู
ไม่นะ
พี่หนุ่มพี่
เท่มาก
มีอาเซนก้าหรือเปล่าวะเนี่ย
โดนพิษตายหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่วีผมไป ชิวพี่
กูไหวกูโดนลุมอยู่กูโดนลุมอยู่
ชิวผมมาช่วยผมช่วยพี่อยู่แล้ว
ได้หมดเลยได้หมดเลย
คือผมก็มาช่วยพวกพี่อยู่แล้วอะแค่นั้นเลย
โอ้ยมันไม่ตายสักตัวฮัลโหลโอเคตาย
พี่ตาย
ตัวดึงมามึงทำกูเหรอ
สวย
ได้
พี่กิตพี่มานาเต็มหลอดแล้วพี่ผมพ่อเหรอ
อยากเป็นเศรษฐีป่ะน้องโทษที
โอ้พี่เงินมันก็ได้ด้วยกันน่ะ
ควายวีว่ะ
ชัดดาวมันทีดิตัวนี้ต้องโดนหน่อยละ
ตายเอาตาย
อะไรผมเปิดให้ก่อน
กลับไปกลางเดี๋ยวกู
สวยน้อง
อะไรพี่
มันจะมีตัวหนึ่ง
แล้วพี่นนท์ทำอะไรวะเนี่ย
กัดรถไง
โอเคโอเค
เอาตังค์ด้วยตรงกลางอ่ะ
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
เอาต้องชนให้โดนเหรอ
เฮ้ยกลางกลาง
ชนให้โดน
ไปวิ่งโดดดิไปวิ่ง
เสียใจไล่เลยพี่ไล่เลยร้องด้วยพี่วีร้องด้วยร้องด้วยพี่พี่ร้องด้วยพี่วีร้องนี่ พี่ยังหมื่นอันเอาดี
เหมือนอะไรครับเหมือนอะไร
แวน
ช่วยด้วย
เลยพี่ เราโหด
จริงจริงจริง
มาพี่ นี่มาแล้ว
สวยครับน้องเจน
เฮ้ย
ตัดเลยอ่ะ
เล่นได้
บางทีมันใช้ได้หนึ่งได้สองทีวะกูงง
พร้อมลั่นปะพร้อมพี่วี
แดงมีแดงมี
ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้
ดูกู
สวยพี่โย
เดี๋ยว
ดูช็อตนี้หน่อย
แป๊บนึงรอแป๊บกูได้
มาสวยพี่
ดีหลังหลังหลัง
กูได้
สวย
กด combo ผิด combo ถ้ามี ulti เอาอะไรอ่ะ
ยังอยู่สามคนดีกว่า
แต่เกมอยู่
พี่นนท์พี่วีเรามาอยู่ด้วยกันดีกว่าพี่
ว่าเล่นได้ว่าเล่นได้
เราอยู่ด้วยกันพี่เรารวมพลังกันดีกว่านี่ดูดิเขาอยู่กันนู่นอยู่
เฮ้ยดูเขาเฮ้ยดูเขาแบบไอ้เหี้ยเขาแอคใหญ่เลยว่ะแปลก
ก็คิดดูดิพี่แบบโดนลุมแต่ยังยิ้มอ่ะ
ลุมแต่ยังยิ้มอ่ะ
ยังยิ้ม
ตีป้อมตีป้อม
หนูปกป้องเต็มที่
อ้อยเนี่ยมันตัดคีบเนี่ยอุ้ย
ตัดคีบเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แวนฟิกนะแวนฟิกนะ
โอเคครับ
ชื่ออะไร amulet อ่ะ
ดีดีพี่ออกเลยชิ้นท้าย
เออ
เอาดีพี่เอาดีผมแทงอยู่ เอาพี่
ไหวไหวยาว
เดี๋ยวมัน legend เลยเหรอ
โอ้โห12-1พี่
กูเหมือนแบบชนชั้นแรงงานแบบเคลียร์เลนให้พวกมึงตอนนี้ไอ้เหี้ยกูเป็นโตโร่แต่กูต้องมาเดิน
ไม่เรา
ให้พวกมึงอ่ะ
เราเป็นผู้ปิดทองหลังพระพี่พี่ต้องคิดนี้ เราเป็นผู้ปิดทองหลังพระเว้ย
จริงจริง
เราปิดทองหลังพระพี่
ไม่
คนมักจะไม่ค่อยพูดถึง
มึงช่วยกูเคลียร์ได้ไอ้สัตว์นนท์มึงอ่ะ
มึงเล่นไอ้แซงก้ากูต้องตีบ้านอ่ะคิดดูดิ
<laughs>
เอ้ย
ไหวพี่ไหวพี่น้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิอยากเล่นนานๆว่ะ
เออมันอยู่
เล่นเกมหน้าก็ได้
เกมหน้าก็ยังเล่นต่อพี่
กำลังสนุกอยู่เลย
โอ้โห
หลายแล้วขอบคุณครับ
กำลังพริ้วเลยเนี่ย
ไปพี่กินเร็วแทงอยู่พี่
เอาตัวเคี้ยนี่มาตัวไรพี่อยู่
โอเค
สวยดี
ไปดีกว่า
เฮ้ยจบเลยเหรอ
เอา เก่งจังเลย
หมายถึงใครใครเก่งที่สุดดีกว่าเกมนี้
พี่วีไม่โดน report ก็บุญแล้วพี่
แรงอ่ะ
6-1ได้ไงวะ
วิได้2ดาวเลยว่ะ
แต่เอาจริงว่า
เป็นคนน้องเจนแน่เลย
เอาจริงป่ะ
ซับดี
วันนี้กิจเล่นมาด้วยกันมาหลายชั่วโมงแล้วอยู่ดีกิจแบบได้คนใหม่มาแล้วแบบอยู่ดีคะแนนเขาโดดไป 15.0 อ่ะคือปกติก็แบบทรงๆอ่ะวันเนี้ยทรงๆอ่ะ
คือซับดีไงพี่
แต่ว่าพี่กิตเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะปกติ
ใช่หมายถึงวันนี้ไงหมายถึงวันเนี้ยสกอร์มันไม่โดดเวอร์นะไปดูดิ
ธรรมดาครับ
ไอ้ต๋องยัง M อ่ะกิจงายกับต๋องมีต๋องอยู่ต๋อง MVP อ่ะ
เฮ้ยเอกทำอะไร
ความหมายไม่คนละอันกัน
แต่หนูขี่พี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเมียพี่ดูอยู่ไรเนี่ย
จะตายสองบนจะตายสองพี่นนท์พี่มาช่วยผมหน่อย
โดนมันตายแล้วโดนมันจะตายตัวตัง10 บาทดีกว่าไปอยู่ตัง10 บาท
โอ้โหพี่เห็น10 บาทดีกับผมเหรอวะ โอ้
รับเลย
บาทมีค่า
โอ้
ว้า
อุ้ยสวยน้องเจน
ตัวนี้
ไม่มี damage นี่พี่นายจะตายเองนะไหวก่อนประวัติพี่บี
มานะเซอร์วิสมาเซอร์วิสมา
เฮ้ยต่ำแล้ว
เฮ้ยผมโดนเด็กครับ
เฮ้ยมันอะไรวะโอ้โห
ได้ครับ
ขอบคุณพี่วีที่ช่วยสร้างผลงานนะครับ
อะไร
แน่นอนครับผมดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
รถต่องแสงอุทัย
ไม่มีใครได้แตะ
โอ้ยพี่นนท์พี่เลิกตายดิ
อุ้ยมันชนไม่ได้มันไม่ชนไม่โดนพี่ด้วยว่ะ
นั่นดิ
อุ้ยแต่รอบนี้มันเอาจริงแน่เลยว่ะ
เอาเร็วเลย
ยัง
ไม่กล้า
ดูอยู่พี่นนท์ยกเลย
สวย
อะไรมึงทำ
พี่นนท์อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะพี่
แล้วกูได้ยินเสียงฟิกด้วยป่ะ
มึงจะเอาหาถึงไหน
สั่งไว้
ขอบคุณวิกมลครับ
ขำๆครับทุกคน
เล่นดีเล่นดีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์ มาผมมา
เวอร์
โอ้ยข้างล่างแม่งก็เหมือนเล่นคนละเซิร์ฟเลยไอ้เหี้ย
อยู่นะ ตั้งใจเล่นกันดิมึงสองคนนะ
ก็ตั้งใจเล่นอยู่เนี่ยมันไม่ไหวอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยช็อตนี้หลับว่ะช็อตนี้หลับจริงว่ะ
พี่ข้างล่างเว้ยพี่วี
ช็อตนี้หลับจริงว่ะ โอ้โห โอ้ยสเก็ตบอร์ด
ไม่กูถาม
อะไรอ่ะร้องอะไรอย่างเงี้ย เอากี่ไม่ว้าบอก
ว้าวเหลืองว้าว
อะไรต่อยมันก็ต่อยมัน
โอเคโอเคพี่ต่อยมันก่อน
โอ้ย
เลิกโยนนี้เอกเอก
เวอร์มาก
เอกไง
ทำครับ
เป็นยังไงให้ได้แบบนี้นะ
จ๋าทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้
แกไม่รอดแน่
มาดิมาดิ
เฮ้ยมีเสียง
ช่วยอยู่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 
สวยครับสวยครับน้องเจน
มากูช่วยเคลียร์ไปเฮียรำคาญ
ปึ๊บปึ๊บโอเค แข็งใจไว้ดิถึงแล้ว
ไม่พี่วี
ข้าวคุณครับ
ไอ้เฮีย
อ๋อ
มันเบรกกู
โอเคโอเค
เอาเจนอยู่บนหัวพี่ไว้ครับพี่เป็นห่วง
เอ้ย
มันอยู่ขวา
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ อย่าขึ้นดิ
เสลดติดคอพี่เมื่อกี้
เอ้ยเวอร์
เฮ้ยมันฟิกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เวอร์อะไรมันก็ลำไปเรื่อยลำไม่โดนด้วยเวอร์อะไรก่อนไอคนนี้ก็อวยไปเรื่อยอ่ะ
พี่
เฮียกับสีสดชน
อ้าว
พี่วีเห็นเหรอเมื่อกี้
เห็นมันลำวืดด้วยเนี่ย
หนูไม่เห็น
เฮ้ยโอ้โห
พี่วีเห็นอยู่คนเดียว
งานหยาบแล้วช็อตนี้เอกช่วยพี่ด้วยน้อง
ดูอยู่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  มาแล้วช่วยอยู่
ช่วยอยู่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 ช่วย
สวยโอเคสวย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 
ชิวชิว
อยู่ช่วยอยู่
สวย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 
ไหวไหวไหว ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
หัว
โอ้พ่อมึง
โอ้ยพี่วีไอ้เหี้ย
ไอ้ลม
พี่วี
หากินเถอะเอาอะไรไปรอด
โหเล่นฮายายังไงให้ได้แบบนี้เนี่ย
ไหวไหวพี่ไหว
เวอร์จัด
ดูไว้ครับดูไว้
เหี้ยท้อว่ะ
มึงทำอะไรเอกเอาอีกแล้ว
ก็พี่มาไม่ทันไม่เคยทันอ่ะ
เฮ้ยกินได้
โอเคได้พี่
ตายขนาดนั้นอ่ะ
คิวคิวคิว
ตายแล้วตายแล้ว แอดดินสอง
เวอร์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 
ลำอยู่คนเดียว
ไม่อาจจะไกลมาหน่อยทางนั้น
จบแล้ว
นครถมนครถมค่ะคนคอนถม
อ๋อนครธมโอ้โหคนบ้าน
เออคน
เออ
เดียวกันนะ
คอนถม
นครธมคนบ้านเดียวกันเลย
เออคนไกลๆเออคนคอนถม
เออดูไว้จับพี่นนท์เออ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เออดี ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูมาปิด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 
แอสามแล้ว
เวอร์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 โอ้ยโอ้ย
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยเด็กนครธมเลยง่ายแบบนี้
เอโอ้เฮีย
โอ้
บ้านเดียวกันเลย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่กิตหนูช่วยอยู่
เอากี่แข็งแข็ง
เอา พี่นนท์มาติดแข่งพี่อ่ะ
เออ
กูพยายามแบนตัวมันแล้วแต่ว่าไอ้เฮียเอกแม่งเอาเมดมาเยอะไอ้กิจเลยแบบหล่อเท่
โอ้ย ง่า
พี่กิตมา
อีกแล้ว
สบายมากครับ
เฮ้ยกลายเป็นปุ๋ย
สบายมาก ไม่ตายหรอกอยู่บนหัวพี่อะ ตายครั้งเดียวพอ
แล้ว
อุ้ย
อะไรอะไรอ๋อ
ลาวิวติดเสาทรายเมื่อกี้เนี้ย เชี่ยกันก็9%
พี่เท่หรือไม่นอนๆ14-1 35 เปอร์
เออจัด
โอ้โหมีซับดีเล่นง่ายจัด อยากเป็นควายบ้างวะอยากเล่นโตโร่
หนูลืมแมนอ่ะขอโทษ
จิวครับตัวอะไรดีเนี่ย
โอ้โห
ไม่จะเล่นยากอีกเปล่า
เล่นได้ค่ะแต่ว่าถ้าเล่นอายาก็ไม่ได้ขึ้นพี่กิตแล้วดิ
คุณเจนไม่แบน บอกไม่เป็นไรครับผมลืมแบนอีกตั้งแต่เล่นนี่เนอะ
อ๋อพี่กิตเล่นนาคอเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคงั้นก็ขึ้นป่าได้แล้วสิตอนแรกนึกว่าต้องไปขึ้น
ได้
carry ซะอีก
เฮ้ยอยาแมวไม่ต้องขึ้น carry เลยปล่อยไปเลยเดี๋ยวพี่
นี่รับสาวซ้อนท้ายมอไซค์ไหมคะ
ไปเลยครับผม
เอาเลยเอาเลยพี่นนท์ผมมาช่วยพี่นนท์ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้ผมมา
เอาเลยอะไร เดี๋ยวมีโตโร่ เราเด็ก
เอาดิ
กูทำอะไรกูทำอะไร
ทำอะไร
พี่มี
ผลักแล้ว
ได้วะเอก
skill อะไรบ้าง
ผลักแล้วเอง
หลามมา
พี่ก็ใส่มันดิวะ เออตายคู่นั่นแหละตายกับผมนั่นแหละเออนั่นแหละตายด้วยกันเออ
ผลักแล้วไอ้หลามมา ยกหลามยกหลามไอ้หลามตายหลามตาย ตายตายเอาไอ้ตายดิกิน
เออตายด้วยกันเออแล้วเป็นไงแล้วพี่กิตก็ได้คิวไง
กูได้ assist ไงก็ได้ assist ไง
เออผมก็ได้กับพี่เลยตายคู่ไง
กลางคืนผมเนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้ไงครับ
นี่ทำตัวแบบซาร่าดิได้ assist ดิ อะไรเอกโอ้ อะไรของมึงเนี่ย เอก
พี่นนท์จะทำมาไขสือพี่ก็รู้แหม
ไม่รู้
โอ้พี่กิตเยอะเกิน
พี่อยู่ข้างใครพี่อยู่ข้างใคร
ได้ได้ได้
รู้อย่างเดียวติดธงชาติไปแล้วให้สปีดเดินหนีแค่นั้นนะพี่ก็รู้
มันทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเล่นบนโหลบนสี่
ตอนนี้เองเอา
พี่เราไปอยู่ด้วยกันดีกว่า พี่
อะไร
ช่วยหน่อย
กำลังไปเอกอย่าร้องเยอะ
โซโล่มันโซนยับเลยเนี่ย
เออตายหาหมดแล้วเนี่ย
ไอ้กูมาแล้วเฮ้ย ไหวไหวยกแล้วยกไม่โดน
โอ้โหมันเยอะจังวะ
อะไรวะ
หมาย
อะไรวะ
ไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ
ถึงว่าไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรคะ
อะไรพี่ว่าควรกลัวอันนี้พี่ก็ลืมเตือนเพราะวันนั้นนะที่น้องเจนมาบ้านไอวีจ่างพี่จะเตือนนะแต่พี่ไม่อยู่ไงพี่ไปจีน
เออ จริงมันควรกลัวแบบมากเลย
อ่
พี่
โอ้ยพี่เบรกแล้ว
า
งั้นพี่บอกให้พี่เบรกเลยว่าอย่าไป
ตาย
ตายเถอะไอ้สัตว์
จริงเหรอคะ
จริง เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม เห็นยัง
เห็นอะไรผมยังไม่เห็นพี่ทำบ้าอะไรอย่างเลย
ควายนี่ไง
ฮะ ทำอะไรวะ
ควายจะรู้ว่า
โคเรียคือ
เกาหลี
อาหารไปลองไปกินเปล่าอาหารเกาหลีอร่อยนะ
คุณเจนเคยกินไหมครับไม่เคยใช่ไหม
แล้วค่อยไปไลฟ์ที่นู่นก็ได้นะ
อยู่ ตรงไหนอ่ะ
น้องพิมพ์ขอบคุณครับอยู่แถวอโศกป่ะกิจ
เอ่อ
โศกเหรอ
พี่กิตอ่ะชอบร้านนี้มาก หรือเปล่าพี่กิตชอบกินมาม่าร้านนี้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จำเลยนะ จำ
มันอร่อย
มันอยู่ใกล้ๆกับอะไรอ่ะ
พี่กิตไปกินมาม่าอย่างเดียวแหละพี่กิตกินเหมือนแมวดมอ่ะแต่ถ้าคุณเจนไปอาจจะกินเยอะนะพี่ไม่เคยเห็นพี่กิตกินข้าวเยอะเลย
หนูก็กินข้าวไม่เยอะเราเล่น
ไหวปะวะเอกไหวปะวะ
เดียว
พี่กูแจกไหวพี่ถ้าผมแทงอ่ะ
ไหวอะไรเฮียไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาตัวหลังอะ
มาเดี๋ยวผมยืนให้ รอผมยืน
โอ้ไม่ได้บูวะน้อง
แทงอยู่
ไม่ไหวแล้ววะน้อง
ไม่ไหวแล้วถอยแล้ว
มานาหมดวะ
เอกเอกไม่ไหวเอก
พี่นอนพี่สโลอะไรผมได้บ้างมันเนี่ย
ได้ทุกอย่างอะพี่ได้หมดพี่ทำได้แค่นี้พี่ทำได้แค่นี้เอก มันตายแล้วกูฆ่าด้วยวะเอก
พี่วีล่างไปไหนไปไหนพี่วี
เฮ้ยมี donate มาจริงเอิญไปกันใหญ่ใช่พี่เอกคนนี้ปะคะที่พี่วีบอกหนูแต่พี่วีเรียกหนูมานั่งก่อนโอ้น้องเอิญไม่ใช่อย่างนั้นนี่เอิญปลอมไงถ้าเอิญจริงนะไม่ donate งี้หรอก
คืออะไรวะ What the fuck คืออะไรอ่ะ
ถ้าน้องเอิญจริงจะไม่โดนอย่างนี้นะ
เฮ้ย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 
โอ้โหเฮียปัญญาอ่อน
อุ้ยหนูช่วยอยู่หนูช่วย
ในบ้านเฮ้ย
แล้ว
อยู่
ดู
มาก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 
ปลาจัดบาบัลลังจัด
พี่ วีเร็ว
อุ้ยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคืออะไรตอนนี้วะ
ไอ้ฮายามาเอาสตันหรือเอาอะไรมาว่ากูยังไม่ดูเลย
ไป
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
หลังพี่
โอ้โห
ดูอย่างเดียวนะเว้ย
มึงเยอะไปไหนวะเนี่ย
อะไรกระต่าย
โอ้ ยเต็มไปหมดเลย
ไอ้แก่
เอ่อ
ด้วย เนี่ยรอ
โอ้ยตั้งใจเล่นดีพี่นอนจะแพ้แล้วเนี่ย
น้องเจนไอ้นั่นนะ
อะไรกูตายสี่ตัวเองดูดิ
ผมบอกว่าอะไรผมเคยบอกพี่ว่าอะไร
กูฆ่าสองตัว
อุ๊ยตายโอเค
สโลอ่ะพี่ไม่บอกว่าฟอร์เกตอ่ะ
แล้วไงออกอยู่
ไม่พอ
ไหนวะฟอร์เกต
บอกน้องเจนไม่ต้องทำงานอะไรหรอกคุยกับพี่กิตไปจบเลย
โอ้โห
เวอร์มาก
จริงจริง
จริงเวอร์จริง
แต่ละคนแต่ละคน
ก็อยากเป็นเมียกิจแทนแล้วนะเอาจริงก็มีคำถามเคยถามว่าถ้าเป็นเมียกิจ
จริง มีแมวด้วยมีแมวด้วยแมวตัวใหญ่ด้วย
ใครวะ
แมวพี่กิจพันธุ์อะไร
ตัดมึงหลายรอบมากนะไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะไร
สกอตติดครับ
แมวตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยถอยมาวัยรุ่น
สกอตติชโฟเหรอคะ
ไปจีนมาแค่ 3 วันนี่มันอะไรกันวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับสกอตติดโฟร์
พี่กิตรอ skill แป๊บนึง
ตีโตโร่ไม่เข้าว่ะน้องโตไม่
พี่ยิงได้อยู่เดี๋ยวพี่เอาเอง
เกลียดเลย ฮะ
อะไรวะ
ตายเลยเหรอ
ไหนวะ
เอกเร็วเอก
เจอมาแล้ว
เราจะแพ้เหรอเรากำลังจะแพ้เหรอ
ไม่แพ้ไม่แพ้ ขึ้นหัวขึ้นหัว
มาแล้วเอก
ขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวแล้ว
เอกเร็วเอก
เคลียร์เวฟเอกเคลียร์เวฟ
ไม่แพ้ไม่แพ้
เอกเคลียร์เวฟ
เอก
พี่
แค่ตัวทองน้องโอลิ
พี่
เฮ้ยดูแข็งนะแต่ป้อมไม่แข็งเลยว่ะ
เอก ว้าวเฮียคลิปตัวเดียวเอง
เอา แตกเลยเหรอ
โอ้โหคีตัวเดียวเอง
ยีน่าแม่งเฟิร์สตายเลยเหรอวะช็อต
ตัวเดียว
แม่งตัว
นั้น
ตัวเลิก
ใหญ่หลุดมาได้
มีอาญานะเว้ย
คลิปตัวเดียวไง
ตัวแม่งอย่างใหญ่ บอกคลิปตัวเดียวหลุดเลย
เดียวเอง
อุ้ย MVP ตานี้เก่งจังเลย
เอาจริงครับคาบ้านเลยครับ
โอ้
คาบ้าน อะไรวะเนี่ย งงไปหมดละ